ทุกคนครับ คือตอนนี้ ผมหิว ไม่ใช่หิวข้าวหิวอะไรนะ คือมันอยากกินขนมอ่ะทุกคน ฮะ แล้วผมมีเงินเท่าไหร่ จะมีเงินเท่าไหร่นะ ไม่ได้ดู โอ้ โอ้แต่ไม่พอ อืม ผมจะลองไปหาอยู่ในห้องนะ เดี๋ยวผมขอไปหาแป๊บนึง ผมนะก็ไปเจอเงินในห้องมา ยี่สิบบาท ซึ่งเป็นเงินของผมเองนะ ซึ่งเงินตัวนี้ผมจะเอา ไปซื้อของกินที่ร้านของขายตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอตัวไปซื้อก่อน ไปหยิบแค่ดีดนิ้ว
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ซื้อของกินมาครับ มี น้ำ แล้วก็ นี่ขนมนะฮะกรอบๆเลย เดี๋ยวผมจะกินขนมก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนขอใช้ปากแกนะฮะ อืม Enjoy อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย มันคือมันนัวทุกคน นัวมาก นี่ชิ้นโตๆ หยิบยากเหมือนกันนะ <laughs> จะชิ้นแค่นั้น อืม ถ้ามีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรก็ ขออนุญาตฮะ มีพัดลมอยู่ตรง นี้เลย เนี่ยตรงเนี้ย ตรงหน้าเนี่ยผมเนี่ย อร่อย โอเคนะครับ เรามากินกันต่อ กินยากว่ะ ผมกินเมื่อ อะไร โอ้ยเหลือเยอะมาก เดินให้ดูเลยเยอะเท่าไหร่ นี่เอา วันล้นอะ เต็มเลย ขอบ้าง เอากินขนมเสร็จแล้วค่อยกินน้ำนะ อร่อยมากนะครับ มันเป็น โอเคนะคะเราก็มากินต่อกันเลยครับ อร่อยมาก ต้องถือไมค์ ไม่งั้นไม่ชัดนะ อร่อยป่ะ ทำมาแล้ว อืมอร่อย ในที่สุดท้ายแล้วทุกคน มันอร่อยเพราะว่ามันเป็น รสหอยเชลล์ไม่ใส่หอยสิ มันเป็นรสเห็ดนะ เห็ดหอมอะไรไม่รู้นะ พอเรากินขนมเสร็จใช่ไหม เราก็จะมากิน นี่นะฮะ เดี๋ยวค่อยมากินนะฮอฟ ต่อมาฮะเราก็จะมากินน้ำโออิชิกัน เปิดอ่ะ อยาก โอ้กว่าจะออก อืม หวานเจี๊ยบ น้ำตาลเท่าไหร่วะน่ะ น้ำตาลสิบห้ากรัมไม่เป็นไร เกินเยอะเกิน โอเคค่ะใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย